สำหรับเห็ดนางรมนะคะ ภายใน 1 วันเขาจะโตเร็วมากๆเลยค่ะ ก็ประมาณ 4-5 วันนะคะ เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ค่ะ ถ้าหลังจาก 5 วันไปแล้ว ถ้าเขาไม่โตก็คือไม่โตเลยนะคะ คือแคระแกรนไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์พาทุกคนตื่นเช้ามาเก็บเห็ดนางรมเทานะคะ เห็ดนางรมเทาเมย์ออกดอกครั้งแรกค่ะ เมย์ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ จริงๆ เห็ดถังนี้เป็นเห็ดถังที่ 4 ของเมย์นะคะ จากทั้งหมด 6 ถังที่เมย์มี เพราะว่าเมื่อ 2 วันที่แล้วเมย์เพิ่งเก็บเห็ดถังที่ 3 ไปเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ แทงดอกทุกรูแทงดอกดกมาก แต่ว่าโตไม่เต็มที่นะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับเห็ดนางฟ้าชุดนั้นเดี๋ยวเมย์ให้ดูคลิปย้อนหลังแล้วกันค่ะ ก็วันนี้นะคะเมย์ก็จะพามาเก็บเห็ดนางรม พร้อมกับบอกเคล็ดไม่ลับในการเร่งให้เห็ดแทงดอกนะคะ ซึ่งมันได้ผลจริงๆค่ะ แล้วก็จะให้ดูคลิปเห็ดนางฟ้าคลิปนั้นย้อนหลัง พร้อมกับ เล่าปัญหาที่เมย์เจอให้ฟังนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปเก็บเห็ดนางรมกันก่อนแล้วกันค่ะ ห้องเห็ดนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดม่านพร้อมกันเลยค่ะ วู้ฮู้ อลังการงานสร้างนะคะ ว้าว ใหญ่มาก เดี๋ยวซูมให้ดู โอ้ ใกล้ไป ใหญ่มากนะคะ ดูค่ะ ตอนออกดอกเล็กๆเขาเป็นสี ม่วงๆเทาๆฟ้าๆนะคะ ตอนนี้ขาวหมดแล้ว ไม่รู้ทำไม นี่นะคะ เดี๋ยวมันจะ ให้ดู หลายคนอาจจะสงสัยว่านี่ถ้วยอะไร นี่เป็นถ้วยน้ำค่ะ เวลาไม่ให้น้ำเห็นมันก็จะฉีดตรงนี้นะคะ แล้วน้ำเขาก็จะกระจายออกไป เพราะว่าไม่เคยฉีดตรงดอกตรงๆแล้ว ดอกเขาเหี่ยวเขาฝ่อตายค่ะ ก็ถังนี้จริงๆนะคะ ออกมา3รูนะคะ รูนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ก็ไม่รู้ทำไมเกิดพร้อมกันนะคะ แต่ว่ารูนี้ไม่โตนะคะ แล้วก็รูนี้ยังไม่ออก รูนี้ก็จะตายเหมือนกันค่ะ เล็กๆอยู่ข้างในนะคะ รูนี้ก็ออกมาพร้อมกันกับเห็ดชุดนี้แหละค่ะ แต่ว่าไม่โตนะคะ ตาย พอเห็ดตัวนี้เริ่มโตนะคะ ไอ้รูเล็กๆ2รูเขาก็ตาย เมย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าทำไม แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราได้เห็ดตัวนี้ใหญ่มาก สวยมากค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะ อุ้ย ใหญ่จริงๆ อุ้ย ให้ดูก้านดอกนะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวจะชั่งกิโลนะคะ เดี๋ยวเก็บแล้วจะชั่งกิโลนะคะว่าช่อนี้หนักกี่กรัม เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยเนาะ โอ้ย เก็บยังไงไม่ให้ดอกพัง ก็สำหรับวิธีการเก็บเห็ดนะคะ เราก็จะโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็พยายาม คว้านรากเขาออกมาให้หมดนะคะ มันจะเก็บยังไงล่ะเนี่ย นะคะ เมย์ว่าเก็บไปถ่ายวิดีโอไปไม่น่าจะได้นะคะ เดี๋ยวเมย์ไปเก็บก่อน ออกมาแล้วนะคะทุกคน อุ้ย อันนี้เป็นด้านที่เขาติดกับถังนะคะ เดี๋ยวเมย์ต้องไปควานรากออก อุ้ย ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก หอมมากเลยนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งกิโลดูกันนะคะ ว่าเห็ดช่อนี้หนักกี่กรัม ลองทายกันดูสิคะ เมย์คิดว่าน่าจะประมาณ 300 กรัมนะคะ ไม่แน่ใจ โอ้โห 300 กรัมจริงๆด้วยค่ะ ทำไมซื้อหวยถึงไม่ถูกแบบนี้ โอ้ แม่เจ้า <laughs> 300 กรัมแปด เอ้ย 308 กรัมนะคะ จากที่เราถอนเห็ดเก็บเห็ดออกไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาควานรากที่เหลืออยู่ตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะเน่าแล้วก็อาจจะทำให้เชื้อเห็ดทั้งถังเน่านะคะ นี่นะคะ เมย์ก็จะใช้ปลายช้อนนะคะ แน่นมากเลยค่ะ นะคะ ออกมาแล้วนะคะ ออกมาสิจ๊ะ นี่ค่ะ รากของเขานะคะ ติดอยู่ข้างใน รูจะลึกหน่อยนะคะ เพราะว่า จากคลิปที่แล้วเมย์เจอเชื้อราหน้าก้อนเห็ดนะคะ เมย์ก็ควานเชื้อราออกแล้วเมย์ควานเยอะไปหน่อยค่ะ ควาน ลึกไป ถ้าไม่ควานลึกเมย์ก็กลัวเชื้อราไม่หายค่ะ เมย์ก็เลยควานลึกมาก ถ้าใครเจอเชื้อราหน้าก้อนเห็ดเหมือนเมย์เจอนะคะ ให้เอาน้ำปูนแดงที่เราทำขนมเนี่ยค่ะ มาสเปรย์ใส่เช้าเย็น2วันนะคะ แล้วเขาจะหายค่ะ นี่เมย์ก็ขูดเอารากเห็ดออกหมดแล้วนะคะ ทั้งรากเห็ดที่เก็บไปเมื่อกี้แล้วก็ เห็ดที่เขา แทงหน่อแต่ไม่โตนะคะ เมย์ก็ขูดออกหมดเลยนะคะ หลังจากที่เราเก็บเห็ดแล้วก็ขูดรากเห็ดออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะพักเชื้อประมาณ 2-4 วันนะคะ คือไม่ต้องให้น้ำเขา 2-4 วันค่ะ ที่ฟินแลนด์ช่วงฤดูหนาวอากาศค่อนข้างแห้งนะคะ เมย์ก็เลยจะพักเชื้อแค่ 2 หรือ 3 วันค่ะ หลังจากที่พักเชื้อเห็ดครบ 3 วันแล้วนะคะ เมย์ก็มาเดินหาซื้อ อาหารเสริมไปให้เห็ดนะคะ เพื่อที่จะได้เร่งให้เขาแทงดอกนะคะ ไม่ต้องงงนะคะ <laughs> ว่า เมย์มาเดินดูทำไมชั้นเครื่องดื่มชูกำลัง ก็คือเมย์ดูมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เห็นเจ้าของฟาร์มเห็ดที่ไทยหลายๆคนเขาบอกว่า เครื่องดื่มชูกำลังนี่แหละค่ะ เอาไปผสมน้ำฉีดรดเห็ดนะคะ จะช่วยให้เห็ดแทงดอกเร็วขึ้นค่ะ เมย์ก็ซื้อคาราบาวแดงมาจากร้านไทยนะคะ 1 ขวด ก็วิธีการผสมก็คือ คาราบาวแดง 1/4 ขวดผสมกับน้ำประมาณ 200 มิลลิลิตรนะคะ ที่เมย์ใช้ ผสม1ครั้งเราก็ต้องสเปรย์ให้หมดขวดนะคะ อย่าเก็บไว้นะคะ ถ้าจะฉีดตอนเย็นเราก็มาผสมใหม่แล้วก็ค่อยใช้ใหม่นะคะ เราก็สเปรย์เขาเช้าเย็นอย่างนี้นะคะ ประมาณ2วันค่ะ 1ขวดก็จะได้พอดีค่ะ 2วันเช้าเย็นนะคะ ก็สเปรย์ไกลๆแบบนี้นะคะ สเปรย์เหมือนกับตอนที่เราให้น้ำเห็ดปกติอะค่ะ ไม่ต้องสเปรย์เข้าไปในรูเห็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อเขาจะเน่าน้ำ ก็สเปรย์สเปรย์ไปนะคะ ให้ชุ่มๆ ผ่านไป 3-4 วันหลังจากที่เราสเปรย์เครื่องดื่มบำรุงกำลังให้เห็ดไปนะคะ เขาก็จะแทงหน่อออกมาแบบนี้นะคะ ดกมากค่ะ รูนี้ก็มีนะคะ นี่กำลังขึ้นค่ะ จริงๆตอนแรกที่เมย์ดูที่เจ้าของฟาร์มเขาพูด เมย์ก็คิดว่ามันจะจริงหรอ มันจะออกจริงหรอ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะ จะทำให้เห็ดออกเร็ว แต่มันก็จริงค่ะ นี่คือผลลัพธ์ เพราะว่าเมย์ลองฉีดจริงๆ แล้วมันก็ออกดอกเยอะมากเลยนะคะ เขาบอกว่าในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีสารอาหารวิตามินแร่ธาตุแล้วก็น้ำตาลกลูโคสนะคะ ซึ่งช่วยเร่งให้เห็ดออกดอกได้ค่ะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ สามารถเร่งให้เห็ดออกดอกได้จริงๆ confirm ค่ะ พอดอกเห็ดเริ่มจะโตนะคะ เมย์อยากจะแนะนำวิธีการให้น้ำเห็ดนิดนึงค่ะ ถ้าเขาแทงดอกออกมาแล้ว พยายามอย่าสเปรย์น้ำให้โดนดอกเห็ดโดยตรงนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็จะฝ่อแล้วก็แห้งตายไปในที่สุดค่ะ ไม่โตนะคะ วิธีให้น้ำเห็ดที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือหาภาชนะอะไรก็ได้นะคะ มาวางใกล้ๆถังเห็ดแล้วก็ให้สเปรย์น้ำลงไปที่ภาชนะนั้นนะคะ แล้วทีนี้น้ำก็จะกระจายไอน้ำขึ้นไปบนอากาศนะคะ แล้วดอกเห็ดเขาก็จะดูดน้ำจากอากาศนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือให้สเปรย์ข้างบนถังเห็ดนะคะ ให้ฟองน้ำกระจายออกไปนะคะ ทำพร้อมกันทั้งสองแบบก็ได้ค่ะ ก่อนหน้านี้เมย์เจอปัญหาเห็ดแห้งฝ่อตายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คืออยู่ดีๆก็เหี่ยวแล้วก็หยุดโตแล้วก็แห้งกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ มีแค่ไม่กี่ดอกใน1ช่อนะคะ ที่โตแต่ก็โตไม่เต็มที่นะคะ สาเหตุก็เพราะว่าความชื้นในอากาศไม่พอนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ แห้งเหี่ยวฝ่อไปเลยนะคะ ถังนี้รอบที่แล้วเมย์ก็เสียเห็ดไปเลยนะคะ 1ถัง แต่แล้วเดชะบุญเมย์ก็ค้นพบวิธีการสร้างความชื้นเทียมในบ้านให้กับเห็ดนะคะ ที่ฟินแลนด์ช่วงฤดูหนาวอากาศจะแห้งนะคะ แต่ว่าเห็ดเขาต้องการความชื้นในอากาศประมาณ 80% นะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการสร้างความชื้นเทียมให้กับเห็ดนะคะ ก็สำหรับวิธีการเพิ่มความชื้นในอากาศให้กับเห็ดในบ้านนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ เมย์ก็จะเอาถ้วยแบบนี้นะคะ มาวางแล้วก็ ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ ก็เทน้ำร้อนๆที่เราเพิ่งต้มมาลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีไอน้ำเกิดขึ้นนะคะ ไอน้ำนี่แหละค่ะทำให้เกิดความชื้นในอากาศนะคะ ก็อากาศก็จะไม่แห้งนะคะ ก็ขยับเข้าไปนะคะ ถ้าใครเพาะเห็ดอยู่เมืองหนาวนะคะ เมย์ก็แนะนำว่าให้ใช้วิธีนี้ ทั้งเช้าและเย็นตั้งแต่เห็ดเขาเริ่มฟอร์มดอกจนถึงวันที่เราสามารถเก็บเห็ดได้นะคะ ต้มน้ำร้อนเทใส่ถ้วยใส่ถาดมาวางใกล้ๆถังเห็ดนะคะ เพราะว่าจะทำให้อากาศชื้น พออากาศชื้นเห็ดก็จะโตเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็หมดปัญหาเรื่องเห็ดแห้งฝ่อตายนะคะ ก็จะสเปรย์น้ำ นิดนึงนะคะ สเปรย์ลงไปในถ้วยน้ำร้อนนี่นะคะแบบนี้นะคะ เพิ่มความชื้นในอากาศให้เห็ดนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องปิดม่านนะคะ ปิดม่านให้เขาเหมือนเดิม เพราะว่าอากาศที่ฟินแลนด์ค่อนข้างจะแห้งนะคะ เรายิ่งฤดูหนาว อากาศยิ่งแห้งนะคะ แต่ม่านเมย์ก็ฉีกแล้วนะคะ รอบนี้จะได้ระบายอากาศให้เขาด้วย เขาจะได้มีอากาศหายใจนะคะ คิดว่าเห็ด ตัวนี้พรุ่งนี้น่าจะเก็บได้ค่ะ นะคะ ปิดม่านแล้วก็ มันก็จะเอา กล่องลังปิดแบบนี้ด้วยค่ะ แต่ไม่ต้องปิดแน่นนะคะ มันก็จะเหลือช่องว่างไว้อยู่ แค่กันลมเฉยๆค่ะ ถ้าทำตามขั้นตอนที่เมย์แนะนำในคลิปนี้ครบทุกขั้นตอนนะคะ รับรองเลยค่ะว่าจะได้เห็ดดก เห็ดดอกใหญ่ เห็ดอวบ แล้วก็ไม่มีปัญหาแห้งฝ่อตายค่ะ ค่ะ อีก2ถัง ถังนี้ก็กำลังงอกทุกรูเลยค่ะ รูนู้น อันนี้ใหญ่มากนะคะ ขาใหญ่มาก นี่ก็กำลังงอก ก็กำลังงอกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเมย์ด้วยนะคะ